สบาดีทุกคนมันมาพบกับสอนสมเลช่แนวัม่พาทุกคนมาหาแกะเพื่อเก่กเกาใหม่แกะพาวไลนยเป็นพิเศษแล้วทุกคนดังนั้นไยไว้ชอบสอบพืกเก่าแล้วทุกคนไปสอนฮะะย่าไปหายกันเลย ใช่ก็สอนตีมานี่ก็เห็สอนายงเอานเอาเปี่ยนปนี่ผมบอะไรด้วยแล้วมึงบริขาต้องสอบเท้าเขาต้งผ่านโมดลทานค่ะ แม um ่แม okay, no. ่บ่ลยังมีผ้าป่ายไหมสอองหันับันนี่หนากหน่งแบแค่นั้นง้ไขอ

พอร้อนนี่คุณพ่อจะมาเอาแกปไหมพออนี่คุณพ่อมาเอาแกป nhỏ hơn nha. Đây. Cái <laughs> đó. Hai cắt bãi cắt bãi xong ง่ายไงุนบ่มกับพัดมา มิดเนาะันคือสิแเสดมันเลี่ยนใช่ไหมนีเลี่ยนอะไรตามรอยกดเข้ามานะกระเลียมซามพีโดนนงนุ๊ยองแง่บอคอยซื้อกลนบมาันีโ้ยแง่บอคอยกระเส่อมไปหน่อยฮะ เดวๆก็ยังอยู่อีกไม่นึนงสองสามสบย่านางผักพรกันนะทุกคนผักพรกินก <c oughs> ินกะแหลมกะแหลมลาวทุกคนเอ้ยอันนี้ก่อนอพาร์ตในนี่จ้า chạy thảo hỏi năng nắng được mọi người nha khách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  ว่าปูนเขาป่าแม่จะม้วนเบียดไหคคะใช่ไหมทุกคนเย็นเขาเนี่ยจบกินต้องแพนเขาเนาะทุกคนเนียเนียไปหาเกลียบต่อยกันแล้วกินในเมื่อได้ไปหาเกลียบต่อยกันบ๊ายบาย